เที่ยวบินกักตัวฟรีจากฝรั่งเศสกลับไทย 25 มีนาคม วันเดียวเท่านั้นการบินไทย ประกาศออฟได้รวบรวมเที่ยวบินกักตัวฟรีเอาไว้ใน gonoguide.com/ticket เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับ มาเช็คกันได้เลยทุกประเทศ ย้อนความนิดนึงก่อนหน้านี้มีเที่ยวบินนี้นะครับ ฝรั่งเศสนะAir France กักตัวฟรี 13 กับ 19 มีนาคมนะครับ เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ แต่รอบนี้เป็นการบินไทยนะอันนี้เป็นประกาศสถานทูต ปารีสนะครับ ที่ฝรั่งเศส ก็คือเที่ยวบินการบินไทยวันที่ 25 มีนาคม กักตัวฟรี ก็คือเฉพาะคนไทยเท่านั้น แล้วก็จะต้องขอใบอนุญาตกักตัวฟรีมาจากสายการบินของการบินไทยด้วย สรุปว่าเที่ยวบินกักตัวฟรีฝรั่งเศสก็จะมี 3 วันนะครับ 13 19 กับ 25 มีนาคม โดยที่ 2 อันแรกนี้จะเป็น Air France เราพูดไปแล้วในวิดีโอนั้น แล้วก็การบินไทยจำนวน 100 ที่นั่งวันที่ 25 มีนาคม วันเดียวเท่านั้น ก่อนอื่นเราก็คือเข้าเว็บไซต์ตรงนี้นะครับของสถานทูตนะ เดี๋ยวทุกอย่างจะแปะลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ เข้าเว็บไซต์แล้วก็ทำตามที่ในเว็บไซต์บอกเพื่อที่จะซื้อบัตรโดยสาร แล้วก็เดี๋ยวเอาพูดถึงอีกทีนึงหลังจากซื้อบัตรโดยสารแล้วยังไงต่อ ตรงนี้คือลิงก์ของการบินไทยก็คือเป็นเที่ยวบินบินตรงนะจากปารีสกลับมากรุงเทพเฉพาะคนไทยเท่านั้น หมายถึงว่าคนไทยเท่านั้นที่ได้สิทธิ์กักตัวฟรี ชาวต่างชาติอยากขึ้นการบินไทยก็ขึ้นได้ แต่ว่าต้องเป็นจ่ายค่ากักตัวเองใน ASQ เท่านั้น ตรงนี้เขาย้ำนะครับ เที่ยวบินพิเศษ 1 เที่ยวบิน 25 มีนา แล้วก็วิธีการก็คือตรงนี้นะครับ สำรองที่นั่งผ่านเว็บไซต์ของการบินไทย โดยที่ ตรงข้อที่1เนี่ยเขาบอกว่ากรุณาซื้อตั๋วเครื่องบิน ท่านจะสามารถเห็นจำนวนว่าที่ว่างของว่าโควต้ากักตัวฟรีเหลืออยู่เท่าไหร่โดยคลิกที่ลิงก์นี้ แต่เอาว่าไร้ประโยชน์เพราะว่าคลิกมาแล้วปุ๊บคือบอกว่าเหลือตั้ง197ทั้งที่สถานทูตเขาบอกว่ามีโควต้าแค่100ก็เลยยังงงอยู่ว่าตกลงมันอันไหนถูกกันแน่ เอาเป็นว่าถ้าจะกลับวันที่ 25 มีนาจริงๆก็รีบจองหรือไม่ก็อีเมลถามเขาก่อนก็ได้ ในหน้านี้จะมีอีเมลอยู่ แล้วก็ พอซื้อตั๋วแล้วเราจะต้องขอใบอนุญาตกักตัวฟรีก็คือให้อีเมล ไปที่ลิงก์นี้ นะครับ กดลิงก์ไปก็จะเจอว่าอีเมลของการบินไทยคืออะไร แล้วก็พอข้อ 3 ก็คือให้กรอกแบบฟอร์ม คือหมายถึงว่าไปซื้อตั๋วก่อนได้เลย แล้วซื้อเสร็จก็ค่อยมากรอกแบบฟอร์มตรงลิงก์นี้ ตรงข้อ 3 นี้นะครับ เดี๋ยวเราลงลิงก์แบบฟอร์มไว้ใต้วิดีโอด้วยละกัน ก็คือพอกดเข้ามาปุ๊บก็นี่เลย แบบฟอร์มอันนี้ ที่เราจะต้องกรอกเพื่อรับใบกักตัวฟรีหรือเปล่า ตกลงกรอกอันไหนก่อนเดี๋ยวขอดูนิดนึง ก็อันนี้กรอกมาถึงหน้า 3 แล้วก็คือก่อนหน้านี้ก็เป็นพวกชื่อนามสกุลต่างๆ แต่เบอร์โทรนี้ต้องระวังนิดนึง เพราะว่าจะต้องเว้นช่องว่างให้ได้ตามนี้เลยนะครับ ก็คืออันนี้1ตัวแล้วก็เว้นแต่แล้วก็เว้น2ตัวไปทุกอันเลยให้จนครบ ก็เรามาถึงหน้าสุดท้ายแล้วก็คือไม่ได้กรอกอะไรมากแค่มันมีหลายหน้าเท่านั้นเอง แล้วก็ไม่ได้ต้องกรอก หมายเลขของ Booking Reference 6 ตัวของตั๋วเครื่องบินด้วย แสดงว่ามากรอกก่อนก็ได้ กรอกอันนี้ก่อนแล้วก็ไปซื้อตั๋วเครื่องบินก็ได้ เพราะตรงนี้คือกดส่งแล้วเรียบร้อยไม่มีกรอก Booking Reference ของตั๋วเครื่องบินเลย โอเค ก็คือ อย่างที่บอกนะครับ เรากรอกฟอร์มนี้ก่อนก็ได้ข้อ 3 เสร็จแล้วก็ไปซื้อตั๋วเครื่องบิน แล้วก็หลังจากที่กรอกฟอร์มแล้วก็คือการบินไทยจะส่งอีเมลนะครับ จดหมายยืนยันสิทธิ์การกักตัว State Quarantine กักตัวฟรีมาให้เรา แล้วก็ข้อ 5 นะครับ อันนี้คือทุกคนนะครับ ทั้งคนไทยและต่างชาติต้องขอ COE นะ ตามลิงก์นี้ข้อ 5 นะ ซึ่งตรงนี้มีคลิปนี้นะครับ รีวิวแบบละเอียดวิธีขอ COE ใบอนุญาตเข้าไทยนะครับ เดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ ก็แบ่งออกเป็น 2 step คร่าวๆ step แรกก็คือเราก็อัปโหลดหน้าพาสปอร์ตหน้าแรกของเรา อันนี้เฉพาะคนไทยนะครับ แล้วก็ใส่ข้อมูลตามพาสปอร์ต ที่อยู่ต่างประเทศที่อยู่ไทย แล้วก็ ชื่อเบอร์โทรอีเมลของบุคคลอ้างอิงในไทยนะครับ ใครก็ได้ แล้วหลังจากนั้นจะได้รหัส 6 หลักมา แล้วก็รอประมาณสัก 1-3 วันทำการ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่ 2 ก็คือให้เราอัปโหลดตั๋วเครื่องบินของการบินไทย แล้วก็จดหมายยืนยันสิทธิ์การกักตัว SQ ที่กักตัวฟรีเนี่ยใส่ไปในช่องเดียวกันเลย คือจะมีให้กรอกเที่ยวบินใช่ไหมแล้วก็จะมีอัปโหลดตั๋วเครื่องบิน ก็ใส่ช่องเดียวกันเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็รออีกประมาณ 3 วันทำการนะครับ ก็จะได้ตัว COE นี้มา แล้วก็สุดท้ายนะครับ ไม่เกิน 72 ชั่วโมงก่อนเครื่องบินออกนะครับ คนไทยที่กักตัวฟรีก็จะต้องมีอันนี้นะครับ แบบฟอร์มต8นะครับ ซึ่งน่าจะส่งมาพร้อมกับอีเมลของ COE นะครับ อันนี้ให้ดูไว้เผื่อไม่มี แล้วก็ตัวอย่างของแบบฟอร์ม Fit to Fly นะครับ ก็คือแล้วแต่คลินิกแต่ว่าอันนี้เอาไปเป็นตัวอย่างให้เขาดูได้ คือจะต้องมีคำว่า fit to fly อยู่บนใบนะครับ จะหัวข้อยังไงก็ตามต้องมีคำนี้ ไม่งั้นจะไม่ได้ขึ้นเครื่อง แล้วก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษนะ บางคนทำมาเป็นภาษาฝรั่งเศสใช้ไม่ได้นะ ต้องเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ต้องแยกกันนะ เรื่องของการตรวจโควิดนะเนี่ย ข้อเนี้ยตรวจโควิดเนี่ยเคยได้ยินว่าฝรั่งเศสต้องตรวจ ก็เลย ต้องลองถามกับการบินไทยดูนะครับ ว่าเขาต้องให้ตรวจไหมนะ ถ้าต้องตรวจนะก็คือจะต้องคนละใบกันกับ Fit to Fly นะครับ บางคนตรวจมาพร้อมกันเลยอยู่ในใบเดียวกันไม่ได้ ต้องแยกกันระหว่าง Fit to Fly แล้วก็ COVID Test ก็ ลองถามการบินไทยดูว่าต้องตรวจโควิดไหม ไม่เกิน 72 ชั่วโมงก่อนเครื่องบินออกจากฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือแอปพลิเคชันนะครับ Thailand Plus ซึ่งตรงนี้เขาบังคับเลยให้ ทั้งคนไทยและต่างชาติที่เข้าไทยทุกคนจะต้องโหลดนะครับ จะต้องเอาเนี่ย reference ID ก็คือรหัส 6 หลักที่ใช้ขอ COE แล้วก็ COE code ก็คือดูมุมซ้ายบนของใบ COE เอามาใช้ในการสมัคร ครับ แล้วตรงนี้จะอยู่ในลิงก์ gonoguide.com/ticket นะครับ เดี๋ยวลงไว้ใต้วิดีโอ แล้วตรงนี้ถ้าเพื่อนๆได้ ซื้อตั๋วเครื่องบินกักตัวฟรีของการบินไทยที่ฝรั่งเศสแล้วเป็นยังไงบ้าง หรือว่าอยากแชร์อะไรก็คอมเมนต์กันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ